สามนี่คือไฮไลท์จัดเลยพระพุทธเจ้าที่ได้ที่ได้พลังที่ได้พลังจากเซโรมาก็คือได้ดาบมันเองอ่ะก็สู้สูสีพญามารมากเลยคือตอนเนี้ย
เล่นเล่น เล่นเล่นเล่นไปกันไปกันบัฟบัฟฟ้าคูคูหน่อยระวังเอลสูเอ้ยโอ้
คือตอนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรดีนะแบบว่าพระพุทธเจ้ากับพญามารเนี่ยคือไม่ได้ใช้พลังสู้กันแล้วคือแบบจับดาบหวยกันอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
จับดาบป่วยกันอย่างเดียว
ใช
แหมจะมายงมายิงแหม
่
เฮ้ยเมดมันมา
ไม่ยิงเลยแบบ
ฝั่งนู้นไม่มีโลมอีกละ
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมไม่เล่าต่อดีกว่ารอแบบ รอให้เกมมันแบบหายตึงก่อนละกัน
อืม
ที่รักจ๋าเธอได้รีบเคลียร์คีย์มาเขาเฝ้าพุ่มไม่อยู่จะได้ไม่มีใครมาแกล้งพี่ได้
อุ้ยกระโดดกระสุนปริศนาไป
เราต้องปรับเป็นนี่ล้างสถานะละมีทั้งมาลอดทั้งอเลสเตอร์
เขาเฝ้าพุ่มไม่อยู่ ลินดิสเจ็บมากลินดิสเจ็บมากหน่วยฉันงัดเข้าไปว่าได้ได้ตัวเล็กมาด้วย
ใครโลมวะฝั่งนั้นไม่มีไม่มีของโลมด้วย
ได้ปะ
ไม่น่ามีคนโลมนะ
ไอ้คุณคาริน ผมรู้สึกว่าเล่นลิกเตอร์แล้วถนัดมากเลยอะไปป่วนลินดิสมาเมื่อกี้ได้ทั้งคีปไปทางลินดิสครึ่งหลอดเลย
เฮ้ยล้อมได้ปะน่ะอุ้ยไอ้เฮ้ย
เฮ้ยลินดิสครึ่งหลอดเลยนั่นน่ะ ป่วนให้หมดเลยพี่ลินดิสมันทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้เลสเตอร์เลสเตอร์
กำลังไปฉวยเอ้ยทาลาทาลาเซตามอนมาโอ้โหเยอะมาก
โดนไม่ได้ไม่งั้นไม่โดน เฮ้ยกำลังไป
นี้ต้อง
โอ้ลิกเตอร์เคาน์เตอร์แล้วมัน slow ตัวเองผมไม่ชอบเลย
อ๋อที่หายที่หายช่วยด้วยช่วยด้ว
มาแล้ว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 
ย
โอ้ทาร่าเลื่อนหน้าโดนครับ เอลสูฟิกแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
อุ้ย ผมก็จะใช้ท่างัดฟิกเกอร์เลยแต่มันยากเกินอะ
โอเค ท่ายากแต่ว่ายิงยิงวืด
งัดฟิกเกอร์เฮ้ยคุณคาเรนไปรอบๆมันมาได้ใส่เดี๋ยวรองัดเลยเนี่ย
รอรอแป๊บ
ใครจะรอดโลกิมันจะเข้ามาไหมเนี่ยฮัลโหล
รอแป๊บไม่ได้ไม่ได้
มันเห็นเธออะฮัลโหล
มันมันพูดละมันเห็นแล้วมันเห็น ไปกลางๆก่อนละกัน
นั่นน่ะสิ
อุ้ยเอเอลสวยสัตว์ กูนี่
มันมีทั้งเอลสูมีทั้งโลกิมันกันคีปโหดอะอืม
อยากเล่น เห็นคนเล่นเอลสูแล้วอยากเล่นเอลสูไอ้นะแม่ง
เฮ้ยทำไมเยอะจังวะตรงเนี้ยอือ
มาแล้วมาแล้ว อันตีหูสวยจัด
เต็มหน้าอือ
ทำ
มาดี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 
บายบายอี
สวย
สวย
เฮ้ยลิกเตอร์โหดจังวะ
เฮ้ยมันกดเกิดว่ะ
เฮ้ยกดเกิดใช่ไหมงั้นตีมังกรดีรออะไรล่ะป่ามันอยู่บนเนี่ย
เฮ้ยไปมาหลอกลงล่างนะเห็นไหม มาหลอกมานะ
เฮ้ยมาหลอดน่าจะช็อกมานะระวังนะ
มาหลอกอยู่ตรงหน้าอยู่ข้างหน้า
มาหลอด
เฮ้ยคาเรน
เราเลยอะ ว่าไง
คาเรนได้ดูนี่ยังอ่ะ
ไม่มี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 
ในมันทิกเกอร์ตอนอะไรนะหัวใจที่หวั่นไหวของหัวใจที่หวั่นไหวของดราก้อนอ่ะได้ได้ดูยัง
หัวใจที่หวั่นไหวของการเป็นมีเออไม่ใช่
ดูละ ดูละบอกเลยว่าดากอนนี่เป็นคน ดากอน ดากอนเป็นคนตลก
ว่าข้ายิ้มแล้วอะไรเงี้ยโห
นี่ยิ้มเหรอเนี่ย
นั่นเขาเรียกว่ายิ้มเหรอ
โอ้ดูออกง่ายไหม
มึงถอดหน้ากากเถอะเอา
โอ้เป็นไงงัดรัวสองทีติดอย่างสวย
มึงมึงถอดหน้ากากเถอะ
ไม่รู้โอ้โห
มีโอกาสเอาดราก้อนอะ
ว่าผมเล่นลิเตอร์ขึ้นขึ้นมากเลยคุณชาลีรู้สึกงัดรัวงัดไม่ว่าวเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงดิไม่เคยยังไม่งัดว่าเลยเพิ่งเปิดเกมมาสามนาทีเนี่ยก็ดีแล้วแหละ
มี เออผู้อยู่ผู้มีโอกาสไหมว่าพวก
ถ้างัดว่าวนี่ก็น่าจะได้
ลิงเข้าไปได้ไหมเอ้า
มี ว้าวนกนก มีโอกาสไหมที่ดราก้อนจะย้ายมาอยู่ฝั่งทิกเกอร์อะ
น่าจะยากว่ะ
เอ้ยพี่พี่คิวเลนได้แล้วเนี่ยเอาไม่ใช่คิวเลนดิอะไรเลสเตอร์ผมไม่รู้จักว่าไม่รู้อะ
เฮ้ยในพุ่มใหม่เห็นไหมมันมาแล้วน่ะ ถอยเลยนะ
เอ้ยผมเป็นเทพเจ้าดักพุ่มดิ ไม่มีใครเก่งเกินเลสเตอร์ได้พูดเลย
มันอยู่กันเยอะนะน่าจะอยู่กันห้าเมื่อกี้โอ้เมื่อกี้เห็นเพียบเลย
เอ้ยดักดักดักเข้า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 
ผมผมเอ้ยขึ้น
ลงลินดิดให้เอ้ยดิไอ้ล็อกกี้จับแล้ว
จับแล้วแต่ว่าแต่ว่า
มันมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่ว่าเข้าไม่ถึง
ช่วยด้วย
ไกลเกิน ไม่มีใครตาย
ลินดิดกดเกิดนะระวัง
ฮะมีคนกดเกิดเหรอ
ลินดิดไงผมเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้เอง
อ๋อ
เป็นไงโอ้เห็นดิเห็นช็อตหัวล้วงปะโคตรเท่
ไม่
นี่ใช้เกินใช้เกินสิ้นเปลืองมาก
ไม่เห็นว่ะโทษที ไม่เห็น
โอ้ยผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์ฆ่าลินดิดได้ดูดูลินดิดดิผมฆ่ามันเลยเนี่ยโหล
โอ้ย
โอ้ย
ต้องไปกันบนก่อนครับ
นี่เนี่ย
เนี่ยข้อดีของลิกเตอร์นี่คือมัน
กูออกตัดเลือดได้ไหมเนี่ยคาซึมิน
มันมาช่วยเพื่อนเร็วไง
<laughs> ลาวิวออกตัดเลือดได้เปล่าวะยิงทาร่าไม่ไม่ค่อยเข้าเลย
เออ ทีนี้ลินดิดได้พี่ลินดิดได้
จริงเปล่า
เชื่อสิ จริงดิลินดิดจะตายแล้วโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
พี่มิก ทำไมไม่เข้าเออโอ้ยเข้าไปแล้วมันก็ตายแล้วเนี่ยโห เกือบตายเลย
เป็นไงครูครูฮอนครูของฉัน
แล้วเมื่อกี้คุณคาริทอนผมไม่โดนนี่ลินดิดไม่ตายนะบอกเลย
บอกแล้วเปิดเนตรสังสาระไม่มีอันติ
เฮีย อ๋อไม่มีตีอ๋อ
เออ เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เกือบทำผมตายฟรีนะไม่ไม่เป็นไร
โอ้ผมไปอยู่ตรงนี้มันเห็น
เอ้ยมานี่มานี่มานี่
เลนล่างมากเป็นอะไรกันเลนล่าง
เฮ้ยเอลสุเอลสุฟิกเกอร์นะโอ้
มากนะเนี่ย
ไอ้ทาร่ามัน
ทำไมเอลสุมันกลัวลิกเตอร์จังวะลิกเตอร์มันน่ากลัวตรงไหน
ทาร่าก็ไม่ออกของซับนะประเด็น เฮ้ยมันออกของซับนี่หว่าอืม
เตอร์นะ นี่คุณคารินดูช็อตนี้อันติอันติงัดดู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 รอมันเดินมาก่อน
ดูดูดู ฉันฉันทำเป็นทำเป็นเน็ตหลุด
เออทำเป็นเดนลูเดอร์ดีรอให้มันล่อๆมาได้ปะเนี่ยโอ้
มาแล้วเนี่ยฮัลโหล
ถ้ามีใคร
ไม่มีไม่สนใจเลย
ไอ้เหี้ยงัดว่าวงัดว่าวไปแล้ว
โอ้โห อุตส่าห์อุตส่าห์
ไปไปไป
โอ้คาสบิน
เอ้ยถอยถอยถอยกันถอยเราเจ็บหมดแล้วเนี่ย
ถอยแล้วนะ เดินออกรองเท้ากันซีซีอ่ะ
ผมโซนให้อยู่หนีไปหนีไป เอลซูเจ็บมากแต่ไม่มีประโยชน์วะทำไมทำไมพอไม่ได้ทำไมพอไม่เข้าไฟแล้วงัดโดนตลอดเลยวะ
นั่นแหละดิ
ไม่พอดักคุ้มนี่คืองัดไม่เคยพลาดเลยแต่พอเข้าไฟนี่คือแม่งงัดว่าวตลอดเลย
อืม คาสมินเงินเคลียร์บนแล้วบนแตกไปแล้วเคลียร์กลางก็ได้เอาไม่ทันดิ
อ้าว ชิบหายได้การแตกผมไม่ทันว่ะ
ไม่ทันไม่มีฮอนคูด้วย
โอ้เสียป้อมไม่นะ
มันเสียป้อมฟรีๆเลยมีเอลสูเอลสูกับโลกีแม่งจมเลนอยู่เลน carry หือ
เออนั่นดีเราทำอะไรไม่ได้เลยสองตัวนี้ มันแบบมันเคลียร์ creep โหดมากอ่ะจะได้ป้อมก็ไม่ได้ creep ก็ไม่มีอีก
ไม่มันแทงโหดไม่เอาลินไม่เอาไม่เอา
เอ้ยป้อมกลาง ไอ้ป้อมกลางนะป้อมกลาง ต้องเอากลางให้ได้นะ
โหตีป้อมไม่ได้อ่ะทารามก็ยืนแทงโหดอ่ะ อือหือ
เอลสูกับเอลสูกับเลสเตอร์ก็เคลียร์ creep ฟรีตัดๆเลยได้กลาง
ได้กลาง เฮ้ยลินเราสู้อยู่ตรงนี้ดีกว่า โอ้โหเฮียยังมีทุนอีกอือหือ จบเลย
เอลสูแม่งโกงจริงแผ่นนี้เดี๋ยวตาถ้าเล่นเอลสูแล้วกัน
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
มันเหมาะกับตีเราที่ไหนแล้วฮัลโหล มันยังอยู่ในอิทาร่าเนี่ยมันยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ
แน่นอน เลสเตอร์ตาย
ชิบหายแล้ว
เลสเตอร์ตายทุกคนโอ้ไม่มีใครดูช็อตผม ulti กันเมื่อกี้เลยว่ะแม่งโหดอย่างเสียดายชิบหายกูงัดกูงัดอย่างสวยเมื่อกี้ โอ้โหพองัดบอลนี่คือเห็นกันหมดอะไรวะ
<laughs> เขาเรียกว่าทำดี
Noi
ทำดีแล้วโลกจำที่ไหน
เนี่ยเอ้ยลิกเตอร์แม่งงัดดักพุ่มโหดมาก
ขอมาฟ้าคืนนะเออได้เลย
ไอ้คุณคาริลิกเตอร์แม่งดักพุ่มโหดมากเลยเมื่อกี้เลสเตอร์คือแม่งจับไม่ทันอ่ะแม่งอมตะสองช็อตนะโอ้โหดจริง
เยี่ยมเลยตอนนี้กูอยากให้ป้อมล่างแตกจังเลย
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหมันมาอีกแล้วไอ้สองตัวนี้มาคอมโบกันตลอด
ไป เฮ้ยผมดันบนให้
โอ้โหเยอะมาก
ไม่พร้อมไม่พร้อม
เอ้ยอย่าบวกนะควรอย่าบวกนะผมดันเอ้ย
เฮ้ยทำไมแหลกวะ
ดันบนให้อยู่
ล่อมาได้ปะ
ผมดันบนให้อยู่อย่าเพิ่งบวก
ได้ได้ได้
บวกได้เนี่ยทั้งสองคน
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
ไปได้ดิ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 
สวยเอ้ยผมดันบนอยู่นะสเปซ
เอาต่อได้แม่เนี่ยแม่แม่
โอ้ไม่ตายไม่ตายมาหลอกลวงมาหลอกลวงเหือ
อะไรนะใครล้วงนะ
มาหลอกลวง <laughs> ฉันยิงไม่ได้
เอ้ยผมดันบนเลยนะ
เพราะอะไร
ผมดันบนยาวเลยนะ
โอ้โหไอตัวหลังสองตัวไม่ตาย
ต้อง
ทั้งเอลสูทั้ง
ต้องมีคนประกาศเอาไม่มีเฉยเลย
โลกีไม่ตาย <laughs> ยิงดิด
ลิ้นดิดหายไปไหนวะ ดันป้อมดันป้อมยังไงมันก็ฆ่าลิกเตอร์ไม่ได้หรอกจริงเลย
โอ้ยกูจะตายแล้วโดนกระสุนเอลสูแม่งเอ้ย
ดัน
คารินมารับแล้วมารับแล้ว
เอ้ยที่มันมันจะไม่มาการป้อมจริงๆเหรอวะ
นี่ไงมาแล้วนี่ไง เฮ้ยมันมันมันหาเธอแล้วเขามันมันมันไปหาเธอแล้ว
ลิกเตอร์แม่งสี่พออสัตว์เลยว่ะโอ้เดินอย่างนี้เลยไม่มีใครเห็นว่าผมว่า
อืม เขาจะไม่ต้องเล่นแผนนี้แล้วล่ะ เล่นแผน
ไอ้คุณคาริน
เฮ้ยกลางกลางหน่อยสิฮัลโหลครูครูกลางกลางหน่อย
มุมเดิมเลย คุณคารินมุมนี้มุมเดิมเลยมันจะมันต้องมีคนมาเว้ยออกตัวบางๆ
คงไม่มาหรอกตราบใดที่ป้อมล่างมันยังอยู่อ่ะ
ลินดิดโลกิเอลตัว
<laughs> ให้คานอนไปเหยื่อล่อดิ
มันต้องมีคนมาสักคนเว้ย เนี่ยมันต้องมีคนเดินมาเว้ยเชื่อผมดิ
เดี๋ยวแค่
คุณคารินอันนี้ผมควรออกฟอร์มี่อาร์มหรือว่า
ค่ะ
วัดเขตดี
เพราะเขียนน่าจะ work โอ้ยโดนอีกแล้ว เจ็บชิบหายเลย
เอ้ยจริงๆเราเรามาดักกันดีแต่แต่มันมีแน่นอน
จะให้ครูคูล้วงก็ไม่ได้แม่งโดนโลกีจับ
มันไม่ดักก็ได้ เอ้ยผมเคลียร์กลางก่อนนะ
ปลูกคานอน
เอ้ยเดี๋ยวผมผมไปดักผมไม่ได้ว่ะมันมีทุ่นมันมีเปิดเม็ด โอ้ป้อมล่างเพราะอยากได้ป้อมล่างมาก
ไม่ได้มันมีโลกิอยู่ยังไงก็ไม่ทันหรอก
โอ้เดี๋ยวสู้ โอ้โหแรงจังวะทำไมกูโดนอะไรวะอย่างแรง
เราต้องรอให้ตัวแท้งมันมาเองอ่ะ โอ้โหเชิด
โอ้ยไอ้กลาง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 
โอ้โห มากัน
ที่ผมเข้าไม่ได้ลิงต้องไปรับ skill อะผมเป็นลิกเตอร์นะเว้ยมันไม่มันไม่ได้นะ
โอ้ยมันเห็นฉันเหือ
ลิกเตอร์เล่นอะ
ไม่มีเลือด
เอ้ยทุกคนทุกคนบวกไปนะผมสเปซคิงนะต้องเล่นแผนสเปซแล้วอะสเปซคิงบวกไปเลยอะ
อ้าวชิบหาย ไม่สวยเลยพวกเธอ
ก่อนนะเวทานะ
เฮ้ยฉันฉันอันติใส่ตัวนั้นโอ้ไม่โดน
ผมสเปซนะ สวย เอ้ยผมสเปซนะผมสเปซคิงนะ
สวยป่ะครูครู เฮ้ยครูครู สวยสวยครูครูแม่
สวย ให้ผมสเปซคิงนะ
สเปซคิงว่ะเฮ้ย
สเปซคิงนะ
สเปซคิงเฮ้ยเฮ้ย จะเอามังกร <laughs> เอาคานอน อันติโดนนกหมดเลย
เอ๊ะถ้าสเปซคิงแบบนี้มันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้มาดิก็ต้องการป้อมอะมาดิแล้วมึงไปเอาเพื่อนกูมึงก็ป้อมก็แหกอะอ้าวโอเคได้
ออกเลยดีว่าคาสมินแนะนำที
พ่อพ่อ
นึกอะไรไม่ออกละ
ไปไหน
โอ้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 เห็นเป็นไงกูคาริแผนโคตรกวนส้นตีนเออมาดีมาดีอ่าทาร่าอะโดน
คาสมินเอาของอะไรดีอะ
โดน
ขอทุ่นขอทุ่นขอ
แบบนะ อ่า ไอ้นี่นะแป๊บนึงนะกำลังกำลังงัดมาหลอดอยู่งัดหน้ามาหลอดอยู่
งัดหน้างัดหน้าเฮ้ยเฮ้ยอย่างงัดเยอะเฮ้ยถอยดิกูครูจะโดนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอมอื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 มออกไอ้นี่ไปเลยใช่ไหมมูลาดิ
มุลาเหรอ
ไป
เร็วไปเปล่า
ดันล่างต่อ
มูลาหรือไม่ก็ดูดเลือดใหญ่อะเลือดสักอย่างอะมูลาหรือไม่ก็ดูดเลือดอะ
ดันล่างต่อดันล่างต่อ
ดูดเลือดก่อนก่อนแล้วกัน เฮ้ยแม่ดีกว่า
ผมว่าดูดเลือดละกันแทง
ดันล่างต่อ
เออดูดเลือดน่าจะ work
ไม่ได้นะ
ดูดเลือดน่าจะ work กว่า
เลือด ผมสเปซคิงเหมือนเดิมนะผมสเปซคิงทั้งวันนะบอกเลย
เฮ้ยแล้วดันกลางดิดันกลางแม่งเลย
เราไม่จะ เราไม่จะไม่เหลืออะไร
อู้เป็นลมเลย
โอ้โห สเปซคิง
นักนักไคแทง แล้วไงวะโอ้โหแต่ damage มันเกินห้ามใจเอื้อ แต่ damage มาหรอก มันกันได้แค่ซีซีแต่มันกัน damage ไม่ได้ skill สองลาวิวกู
ก็แผนซับเสีย
เย็ดแกป้อมฟรีว่ะเฮ้ย อ้าวชิบหายคีโอเค
ใช่ <laughs> ใส่แล้วจ้า เออ เอ้ยทุกคนเอ้ยทุกคนบวกเลนบนนะเดี๋ยวผมจะไปด้านล่างต่อ
บ้าแล้ววะเนี่ยออกดาบแดงชิ้นแรกโอ้โหเก่งมากเลยนะ
อันนี้ซับเลน
การให้เดี๋ยวดัน
เฮ้ยฮัลโหลทุกคนคนฟังหน่อยดี
เดี๋ยวดันการให้ ทำไมไม่เปิดหน้าต่าง
มันไป ทุกคนไปบวก อ๋ออะไรเนี่ย
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียจะตาย
แต่ว่ายังไม่ตายเขายังมีลมหายใจ
น้องเล่นมาไม่เคยตายเราต้อง save ชีวิตตัวเองไว้เราเราจะมาทำ challenge นี้คือเราจะไม่ตายอะถ้าถ้าตายนี่คือเราเป็นหมา
โยกบนใช่ปะ ทำไมรู้สึกว่าจนจังเลยวะรอบนี้
ใช่ โยกวนมาอ่ะเดี๋ยวผมจัดการสเปซคิงเหมือนเดิม
โอ้
ใช่ แปะไปเลย
เฮ้ยคาน่ามารอซ้อนไอ้พุ่มดิ
เปิดต่อฟ้าดีกว่าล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 า
ไอ้ฉันโยกโยกโยกบนตามที่คาสมินสั่งละ
ของตีคอได้เลยนะ
กูไม่ให้มาฟ้าเนี่ยของกูของกูมาฟ้าเนี่ยกูไม่ให้
มันไปไหนวะ
โอ้โหแล้วจบอ่ะ
ไอ้นี่ป่ามัน ป่ามันอยู่ป่ามันอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหมีตัวมาเฮ้ยคานอนตัวนี้ได้ป่ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยโดนโดนขังโดนขังโดนขังโดนจับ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 
โอ้เช็ด โดนจับ
เดี๋ยวนะทำไมสองคนโดนฆ่าได้วะนั่นแหละงง
มันหลบพุ่มอ่ะฮัลโหลมันหลบพุ่ม
เป็นงง อ๋อ
มันหลบพุ่มเลยยิงไม่ได้
ไอ้ทุกคน สเปซคิงเหมือนเดิมนะสเปซคิงเท่านั้น เอ้ยไม่มันเห็นไหมถ้ามันกันป้อมมันก็
เอาของได้เนี่ย
ตีคองดีเอาคองดีเดี๋ยวเอ้ยดินไปแทงคองดีซื้อพื้นที่ให้เอง เอ้ยดินไปแทงเลยซื้อพื้นที่
ซื้อพื้นที่ซื้อพื้นที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
เออสวย ที่ทำไมลิกเตอร์มันป่วนจังวะโอ้โห
บอกแล้ว
ป่วนมากเลยลิกเตอร์
เมื่อคาสมินเลิกโยน
นี่คือ
เฮ้ยกลางได้นะปล่อยปล่อยมังกรฟรีแล้วเนี่ย
ระวังมันเขา
เฮ้ยเอาได้ฮะตัวนั้นน่ะโอ้ไม่ไม่โดน
ว่าไม่ได้ กำแพงหนาเกินงัดงัดไม่ทะลุเฉยเลย
มังกรกำลังกำลังไคฟรีอยู่ ไม่ได้ละ
กำแพงหนาเกินไหมงัดไม่ได้เฉยเลย
ไม่มีด้วยชิ้นนี้
ที่ถ้าปากดีมาแล้วแพ้นี่บอกเลยนะหาจัดเลยนะ
เฮ้ยฉันไม่อยู่นะกำลังไปนะ
เฮ้ยไปเลย เฮ้ยดินดินดิน
เล่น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 ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
ชิบหายมาหลอกมาหลอกอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยพวกเธอ
เออดินดินเรียบร้อย
เอื้อ โอ้ปล่อยมาหลอกมาหาฉันโหพวกเธอ
ลินลินต้องเป็นคนจัดการสิ่งเครื่องลวงไว้ใจผมรู้สิ
พวกเธอปล่อยมาหลอกมาหาฉันโอ้โห
ไอ้ลินแพ้นี่ว่า
แหม
ต้องไปโทษโรมาจาเนี่ยไม่ใช่ผมฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้อะไรเลย เอ้ยมังกรได้เนี่ย ไม่แผ่สเปซคิกได้ผลจัดมาจากเกมตามกลายเป็นเกมนำเฉยเลย
นั่นแหละดิแต่ฝั่งนู้นก็กันบ้านอยู่นะ
โอ้แต่นี่คือ จริงๆนะคุณคาริสคือถ้าฮีโร่ฝั่งนู้นมันไม่ใช่เอลสุกับอเลสเตอร์นี่บอกเลยว่าป่านนี้เกมจบไปนานแล้วเนี่ย
นั่นแหละดิสุดท้ายเราก็ต้องสามทางให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ฮีโร่ฝั่งนู้นไม่กันบ้านโหดมากโอ้โหแม่ง
ไม่ยืนยืนติดกันเป็นขนมเลยโอ้โห
แบบเอลอเลสเตอร์วางแถบเอลสุสูงนี่คือ creep หายหมดนะไม่ว่าจะเป็น creep ใหญ่ creep เล็กไง
โดนไหมเนี่ย ไม่โดน
โดน
โดนเนี่ย
มันจะไม่โดนได้ยังไง
เมื่อกี้มี ulti เอา
ผมฟิก
สาดน้ำใส่เจนี่เต็มๆเลยเมื่อกี้เนี้ย
แหมนึกว่าจะ
ลินดิด ทุกคนดูลินดิดดิศูนย์หกหนึ่งอ่ะโดนโดนกระทืบยับเลย
นี่มันคนโยนนี่หว่า อย่า
ลินดิดไม่ได้โยนเว้ยแค่ผมดักพุ่งมันจนมันไม่ทำอะไรเลยแบบ
โดนเอลสูยิงอีกแล้ว
การมาทั้งวันอะ โอ้แม่งไอ้ลินดิดตายต้องอัพปอบนะ
ไม่ได้มัน
ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้คน
ผมอมตะคอยแล้วเนี่ย
คนพอปะเนี่ยฮัลโหล
รอแล้ว รอแล้ว
อ่ามันล็อกเราว่าไม่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงตายมึงตายเบื่อ
เอ้ย
เฮีย
ไม่นะอุตส่าห์ตัวอุตส่าห์
คุ้มไหมเนี่ย
อุตส่าห์จะทำ challenge ว่าถ้าว่า
ผมไม่ได้ไม่
ไม่ นี่ไงช็อตโยนมาแล้ว
อุตส่าห์
รอ dark เกิดดีกว่า
อุตส่าห์จะทำ
อืม เอ้ยถอยฮีโร่ฝั่งนู้นมัน
อุตส่าห์ทำ challenge ห้ามตายแท้ๆแต่มันก็ยังตายอยู่ดี
มันกันบ้านโหดเกินไปแบบโหดเกินไปจริงๆเว้ย
อืม เฮ้ยโอ้โห
ทุกคนโยนปะเนี่ย ไอ้รอดปะ
ต้องรอดอยู่แล้ว
ต้องแต่หยุดโยนได้เลย
เอา dark สิเอา dark เลยเนี่ยจังหวะเนี้ยกำลังกำลังดีเลยเนี่ย
เออป่ามันตายเนี่ย มาเลย เอ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยมังกรล่างทุกคนก็ไปล่อบนนะสเปซคีย์ไปผมไปปล่อยล่างอีก
จริงเหรอ
นี่นี่ยังไม่ต้องมาเล่นกับผมทุกคนไปบนคนเลยเล่นคนเดียวเอง ลิกเตอร์ไงก็ไม่ตายหรอกจริงๆบอกเลย
บอกสักพักแตกนี่ฮานะ
ไม่หาหรอก จุดเอ้ยมาหลอนอยู่ล่างนะ
โอ้ครูมาซ้อนชั้นทีสิ
เนี่ยยังไงผมอยู่มันก็ไม่กล้าเอ้ยลินจะไปช่วยผมทำไมเนี่ยไปช่วยเพื่อนสิผมอยู่คนเดียวนะ
โอ้แม่งมันมันยืนกอดป้อมเลยวะ
โอ้ยฟ้า
มาดิ
เอสอยู่ล่างนะ
ไม่ต้องห่วง
ดันให้หมดดันป้อมให้หมด เอ้ยมันอยู่เนี่ยเห็นไหมมันมันต้องแบ่งคนมากันเราได้เปรียบเลยเนี่ยเอ้ยสวย
โอ้โห
เอ้ยสวยจัดแต่ลิกเตอร์มันขึ้นบ้านไม่โหดเด็กทำอะไรไม่ได้
นั่นน่ะสิแต่ฉันดันคีปอยู่นะ
ลิกเตอร์ไม่มีพุ่มให้เดินนะ
ฉันดันคีปอยู่นะดันคีปซีสนุกจังเลย
เอ้ยคุณคารินจบได้ปะผมคอล่ออยู่เนี่ยอุ้ย
แน่นอน
ลิกเตอร์ขึ้นบ้านไม่โหด
ฉัน
เอ้ย
พึ่ง
ลิกเตอร์โอเคมากเลยเล่นกับปอมแบบเนี่ยเออแบบแพ้ก็ดันคลิปสู้เลยเออโอเค
เพิ่งจะมามีมีบทตอนท้ายเกมเศร้าเลยฉัน
โอ้แต่ตอนท้ายแต่ตอนต้นแต่ท้ายเกมนี่ลิกเตอร์ไม่ไม่มีประโยชน์เลยไม่มีพุ่งเป็นเล่นนี่คือแบบเป็นตัวโง่ๆเลยให้เขายิงเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เช่ให้คุณคารินให้คะแนนลิกเตอร์หน่อย อันนี้คือตาแรกเลย
เฮ้ย